สวัสดีครับสวัสดีครับป้าขอกุญแจรถหน่อยไปเอาของ
สอนที่โชคดีนะได้ลูกชายลูกสาวในคนเดียวกันเลย โอ้ยไม่ต้องอายหรอกป้าเห็นนิ้วก้อยอะป้าก็รู้ตั้งแต่
อยากจะเข้าคณะอะไรอะ
วารสารธรรมศาสตร์ครับ
แล้วอย่างนี้ชุดนักศึกษาจะใส่กระโปรงหรือกางเกงอะ
เสื้อ นี่มันยุคไหนละ gender fluid อะมันก็เรื่องปกติป่ะ ฟังโกนะ อยากทำอะไรอยากเป็นอะไรเป็นไปเลย ไม่ต้องสนใจเสียงรอบข้างโกเอาใจช่วย
เก่งมากค่ะโก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโก
ต้องทักว่าอ้วน
แปะห้ามทักเรื่องน้ำหนักนะครับให้ชวนคุยเรื่องซีรีส์ที่จอยเขาชอบดู
แต่การทักเรื่องรูปร่างนี่มันเป็นการ break the ice ที่ง่ายที่สุดนะ
ไม่ได้ครับแปะมันเป็นการ body shaming เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาครับ แปะ
ต้องทักว่าอ้วน
ไม่นะแปะ
ต้องทักว่าอ้วน
เลดโค้ดส่งสัญญาณไปที่โกเล็กที
ได้ค่ะ โกเล็ก
อดทนไว้เฮีย
แต่ก็ทำกันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แต่สิ่งที่เขาทำกันมาตั้งนานมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเสมอไป
ไม่
คิดถึงตอนเป็นเด็กๆเวลามีผู้ใหญ่มาทักเฮียก็ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เราไม่ชอบก็อย่าไปทำกับคนอื่น มันมีแต่ผู้ใหญ่ห่วยๆเท่านั้นแหละที่ทำกัน แต่เฮียดีกว่านั้น
ไม่ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ขอร้องล่ะให้มันจบที่พวกเรา
จอย แปะเห็นจอยแล้วเนี่ย แปะก็รู้สึกว่า จอยควรดูซีรีส์สตาร์ทอัพนะเหมาะกับผู้ประกอบการวัยรุ่นแบบจอย
แปะก็ดูอะค่ะเนี่ยโห หนูติดมากเลยแปะ
เอาได้แล้ว เอาได้แล้วก็แค่ว่า
เห็นไหมนะครับว่าอาวุโสจะทำให้คุณร่วมวงสนทนาได้อย่างแนบเนียน และไม่เผลอพูดอะไรที่ทำร้ายจิตใจวัยรุ่น